ภูเขาที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือดอยนะโม หรือพระธาตุดอยนะโม สถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เดินทางธุดงค์ต่อเพื่อบำเพ็ญเพียรหลังจากบรรลุธรรมขั้นสูงสุดที่ถ้ำดอกคำ พระธาตุดอยนะโม หรือชื่อเดิมน้ำมัว ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งบัวข้าว ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เหตุที่ชื่อเดิมคือน้ำมัว กล่าวกันว่าเมื่อมีการขุดลงไปยังพื้นดินบริเวณนี้จะมีน้ำที่ขุ่นมัวผุดขึ้น จึงเรียกภูเขาแห่งนี้ว่าดอยน้ำมัว แต่การเรียกชื่อของชาวบ้านได้ผิดเพี้ยนไป จากน้ำมัวกลายเป็นนะโม จึงกลายเป็นดอยนะโม หรือพระธาตุดอยนะโมในปัจจุบัน จากป้ายนี้ขับตรงไปทางฝั่งขวามืออีกไม่ไกลนัก ขับผ่านแยกนี้ไปทางขวามือ จะมีป้ายบอกทางไปพระธาตุดอยนะโม ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปตามที่ป้ายบอก ขับตรงไปอีกไม่ไกลมากนัก ถนนอาจจะขรุขระเล็กน้อย แต่ก็พอขับไปได้อย่างไม่มีปัญหาค่ะ น่าจะถึงจุดหมายของเราแล้วนะคะ นี่คือปากทางเข้าที่จะขึ้นไปยังพระธาตุ ทางฝั่งขวามือของทางเข้า จะมีป้ายบอกทางไปบ่อน้ำหลวงปู่มั่น ซึ่งอีกสักครู่เราจะลงไปเดินชมบ่อน้ำข้างล่างกันนะคะ แต่ตอนนี้เราขึ้นไปชมพระธาตุข้างบนกันก่อนค่ะ พื้นที่ของที่นี่ส่วนใหญ่เป็นป่าสักทอง เนื่องด้วยช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน จึงทำให้ป่าสักทองบนพื้นที่บริเวณแห่งนี้ มีความร่มรื่นเขียวขจี เย็นตาเย็นใจเป็นอย่างมาก จะเห็นว่ามีกุฏิอยู่หลายหลัง แต่ว่ามีพระสงฆ์พักอยู่ที่นี่เพียงรูปเดียวเท่านั้นค่ะ และขณะที่กำลังถ่ายทำคลิปวิดีโออยู่นี้ ท่านก็กำลังกวาดลานวัดอยู่ค่ะ ถึงแม้จะมีพระสงฆ์เพียงรูปเดียว แต่ท่านก็ได้ดูแลรักษาความสะอาดบริเวณทั้งหมดนี้เป็นอย่างดี ดูสะอาดงามตามาก และที่เห็นตั้งเด่นเป็นสง่าท่ามกลางความเขียวขจีของป่าสักทองนี้ ก็คือพระธาตุนะโม หรือพระธาตุดอยนะโม พระธาตุดอยนะโม มีอายุเกือบ700 ปี บรรจุเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงปู่มั่นได้เดินทางธุดงค์มาบำเพ็ญเพียรต่อที่นี่ หลังจากที่ท่านได้บรรลุอรหัตผลที่ถ้ำดอกคำ โดยมีลูกศิษย์ของท่านได้ติดตามมาภายหลัง เช่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ชอบ และหลวงปู่อีกหลายๆองค์ ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านและณที่แห่งนี้ หลวงปู่มั่นได้กล่าวกับลูกศิษย์ของท่านว่า ผมหมดกิจที่จะทำแล้ว ก็อยู่ช่วยสานกระบุงตะกร้า พอช่วยเหลือพวกท่านและลูกศิษย์ลูกหาได้บ้างเท่านั้น หลวงปู่มั่นได้กล่าวไว้ว่า ณพระธาตุดอยนะโมแห่งนี้ ใต้ภูเขาเป็นวังพญานาค ทุกคืนจะมีพญานาคแปลงกายเป็นมนุษย์รูปงาม โผล่ขึ้นมาฟังธรรมขององค์หลวงปู่มั่น ทุกๆคืน เวลาเที่ยงคืน จึงเป็นที่สังเกตได้ว่า จะมีรูปปั้นพญานาคอยู่บริเวณแถบนี้หลายๆจุด และนี่คือทางไปบ่อน้ำหลวงปู่มั่นอีกทางหนึ่ง ซึ่งทางนี้จะมีความสูงชันมาก เราจะไม่ไปทางนี้กันนะคะ เราจะไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งอยู่ปากทางเข้าฝั่งขวามือ ตอนที่เข้ามาครั้งแรกค่ะ และนี่คือทางที่เราจะลงไปชมบ่อน้ำหลวงปู่มั่นกันค่ะ ทางนี้เป็นทางที่สร้างขึ้นใหม่ เพื่อความสะดวกและปลอดภัยสำหรับผู้ที่มาเที่ยวชม ถึงจุดหมายของเราแล้วค่ะ และนี่คือทางลงอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นบันไดเหล็ก จากพระธาตุลงมา เมื่อมองขึ้นไปข้างบน ก็จะเห็นได้ว่ามีความสูงชันมาก ลองนึกภาพสมัยเมื่อหลวงปู่มั่น ท่านต้องลงมาจากข้างบน เพื่อมาส่งน้ำที่น้ำบ่อข้างล่างนี้ ท่านลงมาได้อย่างไรกัน คงจะลำบากน่าดูนะคะ คิดแล้วก็แปลกใจ และรู้สึกน่าทึ่งมาก แสดงให้เห็นว่าพระสายวัดป่าจะต้องเป็นนักเดินป่าตัวยง พร้อมที่จะเผชิญกับอันตรายทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ดุร้าย ความยากลำบากในการเดินทาง ที่เห็นอยู่นี้คือกุฏิของหลวงปู่มั่น และนี่คือบ่อน้ำที่หลวงปู่มั่น ท่านได้ใช้สำหรับสรงน้ำ บ่อน้ำไม่ลึกมาก และยังคงมีน้ำอยู่ในบ่อ ใกล้ๆบ่อน้ำมีลำธารเล็กๆ ที่ไหลมาจากสระน้ำเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ๆบ่อ ธรรมชาติที่นี่ดูมีความสงบและบริสุทธิ์ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมหลวงปู่มั่น ท่านถึงได้เลือกสถานที่นี้เป็นที่สำหรับปฏิบัติภาวนา ได้เวลาที่เราจะต้องกลับขึ้นไปข้างบนกันแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนที่จะกลับนั้นช่วงระหว่างทาง เราจะแวะชมสถานที่ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งกันก่อน ซึ่งจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือช่วงขากลับขึ้นไป และจะอยู่ทางฝั่งขวามือช่วงขาลง มีป้ายบอกไว้ว่า แท่นหินกรรมฐานพระสงฆ์ เห็นป้ายแล้วก็ให้รู้สึกแปลกใจว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมด้วยกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ก็จะมีป้ายบอกว่า แท่นหินกรรมฐานพระสงฆ์ เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมด้วยกันนะคะ หวังว่าคงจะไม่ลึกเกินไปค่ะ เจอแล้วค่ะ เป็นแท่นหินที่พระสงฆ์ท่านใช้สำหรับไว้นั่งสมาธิภาวนานั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่า เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นค่ะ ช่างเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการทำสมาธิภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ท่ามกลางธรรมชาติที่เป็นป่าอันเงียบสงบและสงัด ปราศจากสิ่งรบกวนใดๆ มีเพียงเสียงดีดดิ่งเรไร ที่ไม่ได้สร้างความรบกวนใดๆ นอกจากความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งคงจะทำให้จิตรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเข้ากับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ณ สถานที่แห่งนี้ที่ชื่อว่าพระธาตุดอยนะโม เป็นสถานที่อันทรงคุณค่าทางพระพุทธศาสนาอีกสถานที่หนึ่ง ที่ชาวพุทธทั้งหลายควรหาโอกาสได้มาเยี่ยมชม เพื่อที่จะได้รำลึกและสัมผัสถึงบรรยากาศแห่งรอยธรรมขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพื่อที่จะบังเกิดความปิติยินดีและเป็นสิริมงคลแก่ตัวและจิตใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไปค่ะ